เที่ยวรอบกรุงไปกับกรุงเทพมหานคร แลนด์มาร์คสำคัญที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ มักจะมาเรียนรู้และสัมผัสวัฒนธรรมที่ดีงามของไทย หนึ่งในนั้นคือวัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เพราะที่นี่มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปชมความเป็นมาของที่นี่กันก่อน สาเหตุที่เรียกกันว่าวัดโพธิ์นั้น เพราะผู้คนในอดีตเชื่อว่าเป็นที่ตั้งของต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอง และจากการสันนิษฐานโดยนักโบราณคดี และผู้เชี่ยวชาญพบว่า มีการก่อสร้างตั้งแต่ช่วงหลังปีพ.ศ. 2231 หรือตั้งแต่สมัยอยุธยา ในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แต่ก็มีหลายฝ่ายที่เชื่อว่า ได้มีการก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเพทราชา เมื่อถึงสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ได้มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สถาปนาวัดนี้ขึ้นมาใหม่ในปีพ.ศ. 2331 ซึ่งบูรณะของเดิม และทรงสร้างพระอุโบสถ พระระเบียง พระวิหารใหม่ จนแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2344 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาวาส แปลว่าที่อยู่อันงามของพระพุทธเจ้า และถือว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 อีกด้วย วัดโพธิ์ยังได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดแห่งแรกของประเทศไทย เนื่องจากในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 มีพระราชประสงค์ให้จารึกตำรายาและความรู้ต่างๆ ลงบนแผ่นหินอ่อนประดับไว้รอบวัด เพื่อให้ประชาชนในสมัยนั้นเรียนรู้และมีความรู้เพิ่มเติม ซึ่งตำราจารึกเหล่านั้น หรือจารึกวัดโพธิ์ปัจจุบันได้กลายมาเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก จากมติขององค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรม แห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม พ.ศ. 2554 นอกจากนี้วัดโพธิ์ถือได้ว่าเป็นวัดที่มีพระเจดีย์มากที่สุดในประเทศไทยจำนวนประมาณ 99 องค์ และพระเจดีย์ที่สำคัญ คือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 1 ถึง 4 ประดิษฐานอยู่ในกำแพงแก้วสีขาว สำหรับพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 1 หลังจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนแล้วเสร็จ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้น เพื่อครอบพระศรีสรรเพชญซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ ภายในบรรจุพระบรมธาตุพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ถวายพระนามพระมหาเจดีย์องค์นี้ว่า พระมหาเจดีย์ศรีสรรเพชญดายาน พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 2 เมื่อคราวปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนทั้งพระอาราม ในพ.ศ.
2375 นั้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระมหาเจดีย์ขึ้น เพื่อพระราชอุทิศถวายสมเด็จพระบรมราชชนก รัชกาลที่ 2 องค์พระเจดีย์ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ได้พระราชทานนามภายหลังว่า พระมหาเจดีย์ดิลกธรรมการกะนิทาน พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นส่วนพระองค์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา องค์พระเจดีย์ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลือง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ได้พระราชทานนามภายหลังว่า พระมหาเจดีย์มุนีบาทบริขาร พระมหาเจดีย์รัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระมหาเจดีย์ตามแบบพระเจดีย์ศรีสุริโยไทย วัดสวนหลวงศพสวรรค์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา พระเจดีย์ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาวหรือน้ำเงินเข้ม พระเจดีย์องค์นี้สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 5 แต่ไม่ได้พระราชทานนามไว้ จึงเรียกกันต่อๆมาว่า พระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลมีเพียง 4 องค์เท่านั้น ด้วยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คลาใกล้จะเสด็จสวรรคต ได้มีพระราชดำรัสว่า พระเจดีย์วัดพระเชตุพนนั้นกลายเป็นใส่คะแนนพระเจ้าแผ่นดินไป ถ้าจะใส่คะแนนอยู่เสมอจะไม่มีที่สร้าง ควรจะถือว่าพระเจ้าแผ่นดินทั้ง 4 พระองค์นั้น ท่านได้เคยเห็นกันทั้ง 4 พระองค์ จึงมิควรมีพระเจดีย์อยู่ด้วยกันต่อไป อย่าให้ต้องสร้างทุกแผ่นดินเลย ความงดงามของสถาปัตยกรรมภายในวัดโพธิ์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ EP หน้าเราจะมาชมความงดงามขององค์พระประธานและพระนอนกันต่อค่ะ